She is from the blue corner, 25 years of age, 170 centimeters tall, with a professional fight record of 25 fights, 19 wins from Scotland. Please give it up for Judy Humber.
ขึ้นเวทีมาแล้วครับ สาวยุโรปครับนางแบบที่ มีอาชีพเสริมคือการต่อยมวยครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับจากสกอตแลนด์ครับ หน้าหวานมาเจอครับ แหมละลายเลยครับผู้ชายเห็นนี่ ยิ้มนี่ วัย 25 ปีครับ 170 เซนติเมตรครับ
และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ 26 ปีจากบุรีรัมย์ประเทศไทย สูง 165 เซนติเมตรชกมาแล้วถึง 38 ไฟต์ชนะ 27 ครั้ง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้ฟ้าใสอยุทธชัย from Thailand.
มาดูแม่พิมพ์ของชาติหรือว่าคุณครูที่ต่อยมวยได้นิดหน่อยครับสาวจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ฟ้าใสอยุทธชัย วัย 26 ปีครับสูง 165 เซนติเมตรซ้ายอวตารครับฉายาของเธอ
เทียบสัดส่วนครับ 165 กับ 170 57 กิโลกรัมเท่ากันอายุ 26 กับ 25 ครับ เป็นฟ้าใสครับที่ได้เปรียบเรื่องอายุและประสบการณ์ต่างกันนิดเดียวเองครับ ส่วนส่วนสูงนี่อยู่ที่จูดี้ฮัมเบอร์ครับ แน่นอนครับผู้ชนะนี่มีขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมไปยืนรออยู่แล้วครับคู่ที่ 4 ครับจะเจอใครครับ
ประเภทสายลุยนะครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับเห็นหน้าตาสวยๆนี่ไม่ใช่มวยฝีมือครับประเภทบู๊แหลกลงทุนครับ วันนี้ฟ้าใสอาจจะต้องเหนื่อยหน่อย ฟ้าใสนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ เข้าออกรวดเร็ว
ก็เป็นประเภท
นี่นะครับ
สายล้วนๆเหมือนกันครับฟ้าใส
รอจังหวะเลยครับให้จูดี้ฮัมเบอร์เข้ามา แข่งซ้ายครับสวยครับ เตะได้ก็ยิ้มครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อ จูดี้ฮัมเบอร์นี่เธอทำน้ำหนัก57กิโลกรัมได้อย่างไรครับ ตัวใหญ่มากครับ
โอ้โหแข้งขวาไปแล้วครับ
ครับ ฟ้าใสนี่ก็สไตล์ประเภท counter attack ครับ ดักจังหวะสวนครับ แลกแข้งกันครับโอ้ยเป็นจูดี้ฮัมเบอร์ที่ทำได้ดีกว่าครับ แหมมีเตะเขี่ยขาหน้านะครับโอ้ซ้อมอยู่ที่ซินบีมวยไทยด้วยครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ โอ้ทีมงานนี่แข็งโป๊กครับ นี่ครับมีเข่าและขย่มด้วยครับดูครับ
มีแทงยัดไส้ครับฟ้าใส ถอยมารอตั้งรับครับ จูดี้นี่ก็ออกอาวุธตลอดครับ พยายามเดินชวนทะเลาะ
น่าสนใจครับคู่นี้บู๊กับบุญครับ ฟ้าใสนี่เป็นประเภทวงนอกฉวยโอกาสจังหวะ2แข้งซ้ายงามๆครับ ส่วนจูดี้นี่ก็เดินหน้าฆ่ามันครับ
โอ้โหแข้งซ้ายครับแหมออกหนักออกแรง จูดี้ไม่สนใจครับ
แข้งซ้ายของฟ้าใสนี่ทำงานได้ดีเลยครับ จูดี้ขยโยกเข้ามาครับ
โอ้โห
โอ้ย เตะได้แต่ก็โดนเททิ้งครับฟ้าใส ส่วนจูดี้นี่อาศัยลูกบูครับ โอ
โอ้โห้เตะเข้าหน้าครับแบบนี้ซึมครับ
ย มีอาการเลยครับ
โอ้โหเอาตามเข้าไปเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์
โอ้ประมาทกาดตกแวบเดียวครับฟ้าใส
โอ้กัดฟันก่อนเลยครับฟ้าใสจูดี้ฮัมเบอร์ครับติดตามเข้าไปผลงานแต่ว่าฟ้าใสตอนนี้ก็พยายามเอาตัวรอดไว้ก่อนครับ
โอ้ยยังงนเงนอยู่ครับดูยังสติสัมปชัญญะยังมึนๆอยู่ครับฟ้าใสครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ไม่ได้ประมาทนะครับแต่ว่ามันรอดไปครับ โอ้โหครูปลายครับเจอเตะหน้าเข้าไป ไปดูไฮไลท์ครับจิ้มลำตัวครับจูดี้ฮัมเบอร์ อาวุธนี่ออกได้ครบเครื่องนะครับ และประเภทไม่ยอมคนซะด้วยครับโดนแล้วก็สวนเอาคืนทันที
ฟ้าใสเองก็ดักจังหวะสองได้ดีดูครับเนี่ยครับพอจูดี้หลุดหลวมก็โดนครับ เนี่ยครับ ซ้ายงามๆครับโอ้โห แล้วไปพลาดอย่างไรครับดูครับกาดตกครับ โดนเลยครับโอ้โหเต็มกระโดงคางครับไม่ยังดียังมีสติสัมปชัญญะดูอีกทีครับ
โอ้โหเลียริมฝีปากเลยครับ โดนเลยครับดีว่ามันอยู่ที่มุมเลยครับ ไปดูกันต่อยก2ครับยังมีรอยยิ้มครับปลายฟ้าหรือว่าฟ้าใสอยุทธชัยครับ
ครับ ต้อง ออกซ้ายให้แม่นกว่านี้และออกมากกว่านี้ครับฟ้าใสครับ
โอ้แล้วดูแกแทบจะวิ่งเข้าหาเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับเรียวแรงมหาศาล
เข่าแล้ว ค้างเอาไว้ครับฟ้าใส โอ้จูดี้นี่แข็งแรงมากๆครับ
เดินเบียดเข้าไปครับจูดี้ฮัมเบอร์ สาวสกอตแลนด์
แหมลูกสวยงามนี่อยู่ที่ฟ้าใสครับแต่ลูกหนักแรงแล้วก็ขยันนี่อยู่ที่จูดี้ฮัมเบอร์ครับสาว นางแบบที่ต่อยมวยได้ครับจากสกอตแลนด์
ไม่ยอมปะทะครับ ฟ้าใสกรรมการต้องเตือนครับต้องบอกให้ออกอาวุธต้องเดินบ้างนะครับ อย่างว่าครับมวยฝีมือนะครับสายจ๋าครับ ขวาคอมายกเข่ากันไว้ครับบ้านดูวงในโอ้โหแต่ว่าจูดี้นี่แกก็สะบัดจริงๆครับ ไม่ยอมปล่อยให้ฟ้าใสนี่กอดอย่างเดียว เดินเข้าไป รวบมาตี แม่ลูกนี้ทำสวยครับเข่าขวาของฟ้าใส
จูดี้เตะหลุดอีกแล้วครับจูดี้ครับโอ้เริ่มโอ้
โอ้
ยดึงไม่พ้นครับฟ้าใส
ย ไปเสียจังหวะแบบนี้นะครับฟ้าใสครับดึงแล้วมันดึงไม่พ้นครับ
ไอ้ที่ทำมาดีๆนี่หายไปหมดเลยครับ
โอ้แล้วแกไปกินอะไรมาครับจูดี้ครับยิ่งต่อยิ่งพองเลยครับยิ่งต่อยิ่งใหญ่ครับเอาโตนี่ครับแม่ลูกเตะนี่เฉียวไปหน้าไปเลยครับฟ้าใส
แม่ระยะประชิดก็มีสะบัดศอกอีกนะครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับโอ้
ขยับเข้าไปครับ ลุยแหลกครับวงในมา แม่นอกในนี่ได้หมดครับจูดี้ฮัมเบอร์บอกเปิดตัวสู้หมดครับ
แม่เรื่องราวของเธอนี่น่าสนใจนะครับจูดี้ฮัมเบอร์เคยผ่าตัดสมองมาก่อนนะครับ
แล้วก็กลับมาได้อย่างเหลือเชื่อครับดูปัจจุบันครับ
โอ้กลายเป็น คนที่แกร่งมากๆครับ
เดินเบียดเข้าไปครับจูดี้ฮัมเบอร์ มีซ้ายสกัดแหม่หมดแล้วยังครับฟ้าใสครับแม่
ชักจะเปรี้ยๆครับ
ไม่หมดก็น่าจะเหลือน้อยเต็มทีแล้วครับ
โอ้ตะแคงถังแล้วครับ โอ้กัดฟันแล้วครับฟ้าใส
จิ้มลำตัว
โอ
โอ้โห้
ย โอ้ยศอกอีก
พอออกอาวุธได้เสร็จนี่จูดี้ฮัมเบอร์นี่จะวนซ้ายทันทีนะครับ
ก็รู้แล้วครับว่าฟ้าใสเป็นมวยซ้ายครับ วนหนีครับ เนี่ยครับ พอถ้าวนขวามันจะเข้าทางครับโอ้ยอีกสองแข้งครับก่อนจากครับ โอ้หมดไป2ยกครับ แม่ยังยิ้ม หวานอยู่ครับจูดี้ฮัมเบอร์ดูภาพช้าครับ
ดูวงในครับโอ้โหเด้งมาเด้งคืนเด้งสู้ทันทีครับนี่มีศอกสะบัดนะครับเข้าหน้าเต็มๆครับ โอ้ลูกนี้เข่ายัดไส้ดีครับฟ้าใสครับ
สวยครับ โอ้
แต่ว่าต้องมาทีๆมาบ่อยๆนี่ลูกนี้โดนเตะหน้าอีกแล้วครับ
นี่ครับ พยายามจะดึงแต่ดึงไม่พ้นนะครับ เนี่ยครับ
โอ้โห
หวุดหวิดทุกทีครับแม่
ขนตาปลิวเลยครับลูกนี้จิ้มลำตัวครับแต่ว่ายังสกัดไม่อยู่
โอ้โหถ้าบอกว่า ภาษากายหรือว่า body language นี่โอ้โหดูต่างกันเลยครับ ฟ้าใสนี่แทบไม่มีรอยยิ้มเลยครับ ส่วนจูดี้นี่ต่อยไปยิ้มไปครับ โอ้ขวัญข้าวเจอจูดี้นี่น่าสนใจเลยครับ
ประเภทเดินชนด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าเกมการชกยังไม่จบนะครับ
ก็ยังมีโอกาสครับฟ้าใส
โอ้เบิร์นแข้งซ้ายสวยครับแล้วก็ทีบครับโอ้โห้
อย่างนี้แหละครับโอ โหไม่สนเลยครับจูดี้เด้งไปเด้งกลับเลยครับจับตี
เอา ต้องมาบ่อยๆครับ
ขวางขวางสะบัดศอก ทีกว่านี้ครับแข้งของฟ้าใส มาอีกครับ โอ้อ้าว
แม่แต่ว่าปะทะกันไปปะทะกันมานี่เหมือนว่าจะเริ่มหมดอีกแล้วครับฟ้าใสครับ
โอ้เร็ว
ตอนนี้อยู่วงนอกครับ
อ้าวมีศอกอีกครับอ้าวศอกครับ
เดินบี้ถึงตัวแล้วครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับต่อยเตะขวา เข้าไปหัวแข้งซ้ายเอ้ามีเด้งสู้ครับมีเข่าสู้ครับฟ้าใส โอ้โหหลุดครับลูกนี้เจอแข้งซ้ายฟ้าใสได้แล้วก็วนออกมา โอ้โหแต่ว่าตามถึงตัวเร็วเหลือเกินครับจูดี้ หัวแข้งซ้ายครับ
โอ้ย เนี่ยครับจริงๆสู้ได้นะครับฟ้าใสครับ เพียงแต่แหมจูดี้นี่แข็งแรงจริงๆครับ
อาจจะต้องออกบ่อยอาจจะต้องออกถี่หน่อยนะครับอาวุธของฟ้าใสครับ
คือต้องเตะให้จูดี้หยุดให้ได้ครับ มี Supergirl Punch ด้วยครับจูดี้ ก็คือกระโดดต่อยครับแต่ยังไม่จ๋าครับ
โอ้ยหลุด
โอ้เนี่ยครับดูจากภาษากายครับ โอ้ยเป่าปากพูดพูดครับฟ้าใสครับ
โอ้โหนี่ต่อย5ยก8ยกนี่น่าจะสบายอยู่ครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับเรี่ยวแรงยังเหลือเฟือ ตอนนี้รับอย่างเดียวนะครับฟ้าใสครับ อาจจะดู
แต่รับบ่อยๆนี่
ปกเปี้ยไปหน่อยครับ
แม่รับอย่างนี้ไม่ดีครับรับอาวุธครับ ไม่ได้ประโยชน์ครับ
โอ้โหตอนนี้หายใจเป็นเธอเลยครับฟ้าใส เหนื่อยเลยครับเจอลูกบุกของจูดี้ฮัมเบอร์แต่ยังต้องฝืนครับ
เนี่ยครับ เห็นคอจูดี้นี่จะคว้ากอดอย่างเดียวครับฟ้าใส
ยิ่งต่อยยิ่งคึกจริงๆครับจูดี้ฮัมเบอร์ หัวแข้งขวาอีกโต้ด้วยซ้าย
โอ้
พยายามจะรวบมาเล่นวงในเลยครับ
ย โอ้มีศอกครับโอ้ยฟ้าใสหน้าสะบัดอีกเอา
โอ้โหตอนนี้กระปกกระเปรี้ยเหมือนเดิมเลยครับฟ้าใส
โอ้ยงัดศอกครับ
หมดยกครับ
โอ้โล่งครับฟ้าใส ส่วนจูดี้โอ้ยหน้ายังใสกริ๊กเลยครับจูดี้
มั่นใจด้วยกันทั้งคู่นะครับชูมือด้วยกันทั้งคู่ครับไปดูไฮไลท์เลยครับ ขยับไปครับลูกนี้จะเล่นก้านคออีกแล้ว หัวแข้งซ้ายสวยครับลูกนี้เบิ้ล2แข้งแล้วก็ถีบอีก1ครั้ง แหมกดแต้มแทบไม่ทันเลยครับลูกนี้
แต่จากนั้นนะครับกลายเป็น one way ticket เลยครับ ตั๋วมาขาเดียวเลยครับจูดี้ครับ นี่ครับล่างบนสลับล่างครับ แล้วก็นี่เตะสูงครับ โอ้ยศอกลูกนี้ครับ โอ้เต็มเต็มหน้าเลยครับฟ้าใสกัดฟันกรอดๆเลยครับดูอีกทีครับ โอ้ศอกได้ทั้งซ้ายทั้งขวาครับจูดี้ฮัมเบอร์ครับ
Ladies and gentlemen, a great fight number 2 this evening. Let's see who the winner is and who will be going on to the final fight number 7 this evening. Ladies and gentlemen, and our winner from the blue corner.
แล้วก็เป็นจูดี้ฮัมเบอร์ครับ นางแบบสาวจากสกอตแลนด์ครับคว้าชัยไปได้ครับและแน่นอนครับคู่ที่4ห้ามพลาดเลยครับจูดี้ฮัมเบอร์เจอกับขวัญข้าวแจ็คกี้ยิมครับเดือดแน่ๆครับรถถังชนกัน